ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมอ่าวันนี้มากับ กล่องอ่า Iron Man Mark ห้าสิบ เนาะจาก Avenger Infinity War นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับเป็นอีกงานตัวหนึ่งที่ผลิตโดยค่าย Morstorm นะครับจัดจำหน่ายโดย E-model เนาะอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ก่อนหน้านี้นะครับเราเคยรีวิวตัวที่เป็น Mark แปดสิบห้า ไปแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของ ห้าสิบ เนาะเป็นสินค้าสองกล่องแรกที่เริ่มออกมาในลายของหนึ่งต่อสิบสี่นะครับผมอ่าเริ่มจาก แปดสิบห้า นะครับกับ ห้าสิบ ก่อน ส่วน Mark อื่นเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันแล้วกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างแล้วกันนะครับใครที่ชอบอ่าหุ่นอ่าเขาเรียกสเกลที่เล็กลงนะครับมันก็จะประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บเนาะผมว่าอ่าหนึ่งต่อสิบสี่ Iron Man เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากเก็บ Iron Man เนาะแต่แบบไม่มีพื้นที่ในการเก็บเยอะๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพข้างกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ detail ของ Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับอ่า Mark ห้าสิบ เนี่ยตัวนี้จะไม่ได้มีอาวุธมาครบนะครับจะมีแค่อาวุธหลักๆเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้ามาครบจริงอ่ะมันน่าจะใช้ part มากกว่านี้เนาะเพราะว่าตอนเป็นอ่า ตอนเป็นหนึ่งต่อเก้าอ่ะนะครับตอนนั้นอ่ะโหกล่องกล่องที่เป็น ดี เอ็กซ์ อ่ะมันกล่องเท่า perfect perfect grade เลยอ่ะถ้าตัวนี้ทำอาวุธเพิ่มเนี่ยมันคงกล่องต้องใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับแต่อันนี้ก็เฉพาะอาวุธหลักก็ก็น่าจะเพียงพออยู่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงานทั้งหมดนะครับ อ่าเรามาดูกันก่อนว่าในนี้มีกี่แผงก่อนละกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนใบประกอบนะครับผม อ่าใบประกอบ ข้างในมาก็นะครับในนี้จะไม่มีเนื้อหาอะไรมากนะครับในใบประกอบจะมีแค่อธิบายแผงพลาสติกเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวนี้จะมีพลาสติกอยู่ทั้งหมดสิบแปดแผงนะครับน้อยกว่าของแปดสิบห้านิดนึงนะครับแปดสิบห้าจะมีเยอะกว่าเนาะแผงพลาสติกนะครับอันนี้จะมีแค่สิบแปดแผงก็ไม่เยอะไม่มากนะครับผมอ่าไม่มีข้อมูลอะไรเยอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันทีละอันนะครับแผงแรกเลยนะครับเป็นแผงสีทองมีแผงเดียวนะครับแผง E อ่านี่แผงสีทอง เป็นทองที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเหมือนกับของแปดสิบห้าเลยนะครับแล้วก็ แผงต่อมานะครับจะเป็นชุดของแผงสีแดงนะครับเรามาดูแดงกันเลยนะครับอันนี้แผง G นะครับส่วนหน้าอกอ่าอันนี้หน้าอกแล้วก็บริเวณมือนะครับตรงนี้ทำสีทองมาเพิ่มให้แล้วนะครับอ่าและพวกนี้เติม detail มาหมดละเรามีหน้าที่ประกอบนะครับเนี่ยดูบริเวณเกาะหน้าท้องจะ ลงแถบสีทองให้เรียบร้อยเลย นะครับสีเงินสีเงินอันนี้ลงสีเงินนะครับอ่าอันนี้บริเวณแขน นี่นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับแผงต่อมานะครับจะเป็นแผง C C นี้ก็จะเป็น Metallic Red อย่างเดียว นะครับ สี Metallic Red ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ามีความสวยเลย นะครับความสว่างค่อนข้างดี อ่า อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยนะครับ <laughs> เอาอันนี้ก่อนนะครับแผงอันนี้เป็นแผง B นะครับแผง B ก็จะเป็น Metallic Red เหมือนกัน นะครับจะมีแค่ Metallic Red เป็นหลักเลย นะครับแล้วก็อันนี้แผง U นะครับแผงส่วนของอาวุธนะครับผมอ่าแผงนี้จะเหมือนกับของแปดสิบห้าเลยเพราะว่าอาวุธใกล้เคียงกันนะครับสำหรับห้าสิบกับแปดสิบห้า นะครับผมอ่าอันนี้แผง D นะครับอ่าแผงที่รวมใส่ detail ของเส้นสีทองมาเรียบร้อย นะค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่าแล้วแผงนี้ก็จะเป็นแผง เอ หนึ่ง นะครับจะเป็นส่วนของสีแดงทึบนะครับจะไม่ใช่แดงโลหะละนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นแดงโลหะจะมีแค่สองชิ้นนะครับผมอ่าที่เหลือก็จะเป็นแดงแบบปกตินะครับ อ่าดูต่อมาครับต่อมาก็จะเป็นอันนี้แผง M นะครับโครงใน อ่าคล้ายกับของ Mark แปดสิบห้าเลยนะครับ อันนี้นะครับแผง K K ก็จะเป็นส่วนส่วน part ที่เป็นโครงอ่าด้านในเหมือนกันเนาะจะมีแค่ตรงนี้นะครับทำ silver มาแต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนมองเห็นนะครับที่เหลือเนี่ยน่าจะมองไม่เห็นนะครับเขาเลยไม่ได้ทำสี silver มาให้นะจะเป็นแค่พลาสติกสีสี silver เฉยๆนะครับแล้วก็อันนี้แผง แอล หนึ่ง แผง L นะครับก็เป็นข้อต่อ นะครับคล้ายกับแปดสิบห้าเลยนะครับอันนี้แผง E นะครับผมอ่าเป็นแผง silver จะมีชิ้นตรงนี้นะครับอ่าทำเป็นสามโทนเลยนะครับมีแดงมีทองแล้วก็มีเงินอยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น silver นะครับพ่นมาเรียบร้อย นะโอเคอันนี้เหมือนกับของแปดสิบห้าอ่ะก็จะเป็นส่วนของมือนะครับสองแผง S กับ T นะครับเป็นแผงยาง นะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้จะมีแค่สองอัน นะครับมีแค่แผง O กับแผง B ใช่ป่ะแผง O กับแผง P P หรือ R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  O กับ R นะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์ อ่าคล้ายๆกันเลยเป็นยางนะครับแล้วก็ อันนี้ effect part ที่เป็นดาบนะครับแผง P อ่าแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็น Action Base ที่มีใส่มาให้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้เป็นแผงทั้งหมดนะครับของ Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับผม ตัวนี้อยู่ในภาคของ Avenger Infinity War นะครับผม อ่าเดี๋ยวยังไงเราจะไปประกอบกันให้เสร็จนะครับ แล้วมาดู detail มันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ
Why you're always trying so hard to make me surrender? Why you always in my face? Do you really think it's over? 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Now the sword is in my hands. I'm holding on for dear life. If you try to take it away from me, I hope you're up for a fight. 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. I'm holding on my life till the very last breath. Got me feeling fucked up, see the floors in red, but now I know that I'm safe in a place called home.
อ่าประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ นะครับเป็นงานอีกตัวหนึ่งจากค่าย Morstorm นะครับตัวนี้ออกมาสองตัวนะครับออกมาเป็น Mark แปดสิบห้า ด้วยนะครับแล้วก็ Mark ห้าสิบ Mark แปดสิบห้า เราได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรอบของ Mark ห้าสิบ แล้วนะครับอ่าการประกอบ Mark ห้าสิบ เนี่ย จะประกอบไม่ได้แตกต่างจาก Mark แปดสิบห้า เลยนะครับไม่ไม่อ่าเขาเรียกไงมันจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นที่มันเป็นแผงของ Mark แปดสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆว่ามันมีแผงเหลือมันมีชิ้นส่วนเหลือในแผงแล้วกันเพราะว่าอ่าชิ้นส่วนที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นของ Mark แปดสิบห้า นะครับอ่ามันก็เลยมีเหลือเนาะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่ทีนี้ในส่วนของ Mark ห้าสิบ เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาอยู่นะครับอันนี้ผมเจอมาเลยนะครับก็อาจจะต้องระวังแล้วกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการตัดอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าถ้าดูไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไปตัดผิดได้นะครับผมอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องจุดระวังเนาะอ่ะเรามาในส่วนของอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ในส่วนของ Mark ห้าสิบ เนี่ยแน่นอนเราจะได้ตัว Iron Man มาหนึ่งตัวนะครับพร้อม Action Base นะครับผมมี Action Base มาให้สามารถปรับความสูงได้นะครับเป็นแบบสั้นแบบยาวเนาะอย่างที่เคยเคยพูดไปกับของ Mark แปดสิบห้า อยู่แล้วก้านนี้มันจะมีแบบสั้นกับแบบยาวนะครับอันนี้ผมใส่เป็นแบบสั้นไว้อยู่เนาะแต่ถ้าใส่แบบยาวเนี่ยก็ต้องการให้มันลอยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหุ่นทั้งหมดนะครับของ Mark ห้าสิบ อ่าเพื่อนๆดูรายละเอียดได้เลยนะครับรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับการแยกสีการทำ detail เพิ่มเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยแหละนะครับเรามีหน้าที่ประกอบอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับให้ความสำคัญกับการตัดเป็นพิเศษนะครับผมอันนั้นคือจุดที่ต้องให้ความสำคัญแน่นอนนะครับอ่ามีทั้ง undergate และไม่ undergate นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาตัดดูดีๆนะครับ undergate ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ส่วนที่ไม่เป็น undergate นะครับมันจะไม่มีผลต่อการมองเห็นอยู่แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ไม่เป็น undergate มักจะอยู่ด้านในนะครับด้านในเกาะอีกทีมันก็เลยไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับก็ตรงนั้นดูกันเป็นจุดๆไปนะครับผมอ่านี้ก็เป็น detail ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำไว้แล้วเนี่ยผมเพิ่มอ่าในส่วนตาเนี่ยผมพ่นเป็น clear เหลือง นะครับเป็นฟลูออเรสเซนต์เหลืองเนาะแล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ยผมพ่นเป็นฟลูออเรสเซนต์สีฟ้านะครับจะได้แบบอ่าให้มันเหมือนเปิดไฟอยู่ในตัวเป็นเลยนะครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าบริเวณหน้าอกกับบริเวณหัวเนี่ยมันจะมีพื้นที่พอที่เราจะหาชุดไฟขนาดเล็กมาใส่ได้นะครับผมแต่ต้องเล็กพอนะอันนั้นอาจจะต้องไปหากันเองนะครับผมในส่วน detail อย่างที่ผมบอกมันโอเคนะนี่เพื่อนๆดูมันจะแบบทุกอย่างนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ตรงนี้เขาจะจะใส่สีมาละนะครับเราก็แค่ประกอบอย่างเดียวนะครับผม detail ทั้งหมดของ Mark ห้าสิบเนี่ยค่อนข้างลงตัวมากนะครับ การขยับก็ค่อนข้างทำได้ ประมาณนึงนะครับต้องบอกก่อนว่าประมาณนึงนะบางคนแบบเหมือนอย่างข้อศอกเงี้ยบางคนอยากให้แบบพับได้แบบ อ่าพับได้เต็มๆอ่ะมันก็พับได้แค่ประมาณนี้นะครับอ่าต้องบอกก่อนเวลาพับมันแค่นี้นะครับหัวเข่าจะพับได้ประมาณนี้ อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับการขยับการขยับขาอะไรก็ทำได้ดีนะครับ อ่า อันนี้นะครับขยับส่วนหัวนะครับก็โอเคนะครับอ่าหัวไหล่เนี่ยถ้าดึงออกมาหน่อยเนี่ยก็บิดเข้าออกได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะอย่างถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างห้าสิบ Mark ห้าสิบกับ Mark แปดสิบห้าเนี่ยผมมีความรู้สึกผมชอบ Mark ห้าสิบมากกว่า มันลงตัวมากกว่าเนาะ Mark แปดสิบห้าเนี่ยมันยังดูแบบ อ่าสำหรับผมนะมันยังดูกลางๆอยู่นิดนึงแต่สำหรับ Mark ห้าสิบเนี่ยประกอบเสร็จอ่ะผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากกว่านะครับการเก็บกันอย่างช่วงหัวไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับผมอันนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงหน้าท้องนะครับอ่าขยับซ้ายขวา ก็โอเคนะครับการขยับทำได้ดีนะครับอ่าทีนี้ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์กัน นะครับอุปกรณ์ของ Mark ห้าสิบเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับโอเคแพ็คหลังที่เป็น booster อ่าก็จะเป็นทรงนี้ นะครับผม อ่าเป็นทรงนี้ นะครับแล้วก็มีมือมาให้สามอ่าสี่คู่เหมือนเดิมนะครับมือแบบกำตอนนี้ใส่อยู่ที่ตัวหุ่นอยู่แล้วนะครับอันนี้แบบแบมือ นะครับหนึ่งคู่ อ่าอันนี้แบบ อ่าปล่อยพลังหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็อันนี้แบบถืออาวุธหนึ่งคู่ อ่านะครับสามคู่เหมือนกันนะครับส่วนอาวุธอย่างอื่นนะครับอ่าตัว อ่า ตัวปืนนะครับตัวปืนที่ที่มือเนี่ยก็จะมีเหมือนกับของ Mark แปดสิบห้า เลยนะครับจริงๆห้าสิบกับแปดสิบห้าครับอาวุธจะไม่ค่อยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้นะครับเหมือนกันเหมือนกับของแปดสิบห้าเลยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาส่วนของห้าสิบเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นดาบสีทอง นะครับที่ออกมาจากข้อมือเนาะอันนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามา ส่วนที่หายไปนะครับก็คือเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของ Mark แปดสิบห้าเนี่ยจะเหลือแค่นี้นะครับผมอ่าแบ่งออกเป็นเส้นยาวหนึ่งคู่นะครับ อ่าเส้นอันนี้สำหรับปล่อยพลังงานที่ขาที่เท้าเนี่ยหนึ่งคู่ แล้วก็เส้นสั้นนะครับหนึ่งคู่ เท่ากับตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์อยู่แค่สามคู่เท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกับแปดสิบห้า แปดสิบห้า มีเอฟเฟกต์ถึงสิบสองคู่ สิบสอง คู่นะครับ อันนี้จะเหลืออยู่แค่นี้เนาะ เพราะว่าอ่าของ แปดสิบห้า มันปล่อยพลังที่ backpack ได้นะครับ แต่ของ ห้าสิบ เนี่ยมันจะปล่อยไม่ได้ มันก็เลยแบบมีเอฟเฟกต์มาน้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่จะมากับ Mark ห้าสิบ นะครับผม ทีนี้เรามาดูปัญหากันนะครับ ปัญหาของ Mark ห้าสิบ ในการประกอบผมบอกแล้วมันไม่มี มันค่อนข้างประกอบแบบ smooth smooth เลยนะครับ เพื่อนๆแค่ให้ความสำคัญกับการตัดพลาสติกมากขึ้นนะครับ เล็มพวกอ่ารอยตัดเกจดีๆเนี่ยนะครับ เวลาที่เราติดอ่าพวกชิ้นสีทอง ชิ้นสีเงินต่างๆเนี่ยเพื่อประกบอะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นแผลนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตัดไม่ดีเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับ มันจะเห็นเลยเห็นเป็นแบบช่องของแผลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง ทีนี้จุดต่อมานะครับ จะมีจุดที่ต้องระวังในการตัดให้ความสำคัญมากๆนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือมันจะมีชิ้นของอ่าชิ้นนี้นะครับนี่ บี ยี่สิบเอ็ด กับ บี ยี่สิบสอง นะครับอ่าคู่นี้นะครับ ถ้าเราตัดไม่ดีเราอ่าต้องระวังการตัดติ่งมันด้วยนะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือตัวยี่อ่าตัว บี ยี่สิบเอ็ด กับ บี ยี่สิบสอง นะครับ เวลาตัดเนี่ยเพื่อนๆตัดดีๆนะ ผมมาตัดพลาดผมบอกเลย เพราะผมคิดว่ามันเป็นติ่งเนาะเนี่ย มันจะต้องเหลือติ่งตรงนี้ไว้นะครับ นี่เราจะต้องตัดตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลย เราต้องตัดตรงนี้นะ นี่นะครับ ต้องเหลือติ่งตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียบไม่ได้นะครับผม มันจะไม่มีตัวเสียบนะครับผม ต้องระวังมากๆ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังในการตัดนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดต่อมานะครับก็อ่าอันนี้ผมก็พลาดเหมือนกันนะครับทำให้เราอ่าต้องมานั่งซ่อมมันนะครับ จะเป็นชิ้นของอ่า F นะครับ เอฟ ยี่สิบห้า กับ เอฟ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นแผง silver อ่ามันเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ มันจะเป็นชิ้นนี้นะครับ คู่นี้เลยอ่าต้องระวังนะครับ ตอนตัดตอนตัดอ่ะ อันนี้คือจุดเชื่อมเกจอันนี้คือจุดที่ต้องเอาไป snap นะครับอ่าจุดที่ต้องเอาไปเสียบเนาะระวังอย่าตัดออกทั้งหมดนะครับ ผมอะพลาด ผมตัดออกหมดแล้ว เพราะผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าไอ้เนี่ยคือจุดเชื่อมเกจเพราะเราตัดตรงนี้ออกไปละนะครับ แล้วตอนเราตัดรอบสองอ่ะผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดเชื่อมเกจผมก็เลยตัดออกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สุดท้ายก็เลยต้องมานั่งอ่าเจาะแล้วก็ติดกาวเอานะครับ แต่มันเป็นส่วนที่ขยับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็จะยืคือส่วนที่เนี่ยมันจะเป็นส่วนของ booster ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยผมให้ดูเลยเนี่ยของผมเนี่ยมันจะมีพลาสติกสีขาว อ่าเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยพลาสติกสีขาวเนี่ยคือต้องเจาะฝังเข้าไปนะครับเหมือนแกนเลยแล้วก็ติดกาวเพื่อให้มันอยู่ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะใครที่แบบจะประกอบเนี่ยระวังสองจุดนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะใครที่หรือเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีเพื่อนซื้อไปเนี่ยไปเตือนเขาด้วยนะครับบอกให้เขาระวังสองจุดนี้แล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวได้ซ่อมกันสนุกสนานเลยเพราะว่าของผมอะทั้งสองจุดที่บอกไป หักอ่ะตัดออกทั้งคู่นะครับแล้วเราก็ต้องมานั่งซ่อมมันนะครับโอเคยังโชคดีเราซ่อมมันได้นะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนซ่อมไม่ได้อะผมว่ามันจะเป็นปัญหามากๆนะครับอันนี้ที่เป็นจุดที่ต้องระวังสองจุดนอกเหนือจากนั้นในการประกอบไม่มีปัญหาอะไรนะครับประกอบออกมาสวยๆเลยนะครับเหมือนภาพที่อ่าก่อนที่เราจะมารีวิวตรงเนี้ยเราเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพของ action ต่างๆที่เราถ่ายรูปให้ดูแล้วนะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนราคานะครับ ราคา Iron Man หนึ่งต่อสิบสี่ Mark ห้าสิบเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละร้านขายนะครับผมอ่าใครที่ชอบใครที่สนใจ Iron Man นะครับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่สูงสิบห้าเซนนะครับผมความสูงอยู่ที่สิบห้าเซนเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการหุ่นที่มีขนาดตัวใหญ่นะครับ Iron Man ตัวนี้น่าสนใจในอนาคตขอให้มันทำมาเพิ่มเพิ่มอีกนะครับจะทำ Mark สอง Mark สาม Mark สี่ Mark ห้า Mark หก Mark เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเหมือนกับสเกลหนึ่งต่อเก้ามา ผมก็ว่ามันน่าสนใจแหละทำ Rescue ทำอ่า War Machine อะไรออกมานะครับผมว่าพวกนี้น่าสนใจนะครับใครที่อยากเก็บลาย Iron Man แต่ไม่อยากได้หุ่นตัวใหญ่มากนี่คือตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับใครที่สงสัยอะไรนะครับต้องการติชมตรงไหนต้องการอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามเราในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผมอ่าแล้วอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับอ่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเขาซื้อไปเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าปัญหามีอะไรเนาะแชร์ออกไปกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยใครเขาไม่ค่อยรีวิวเดี๋ยวเรารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปรีวิวถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ